54/55 และนาปรังปี 55 นะครับรวมเบ็ดเสร็จ
ครับ
136,000 ขาดทุนนะฮะแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เขากำลังรอกันอยู่ก็คือว่า
คือ 3รอบ3รอบนี่ตัวเลขประมาณสัก 220,000นะครับนะก็
ครับ คือรอฤดูนาปีนะครับ 55/56 นะครับ 55/56 เดิมทีเนี่ยมีการพูดถึงตัวเลข 80,000 ล้านขาดทุน แต่ว่าหลังจากนั้นคุณวราเทพบอกว่า
ครับ
ยอดที่ว่านี้เนี่ยครับทางคณะอนุกรรมการลืมคิดในส่วนข้าวสารนะฮะประมาณ 540,000 ตัน
ครับ
นะฮะที่ยังไม่ได้คิดราคาขาย
แต่สุดท้
คือขายได้เท่าไหร่ต้องเอามาลบออกจาก 80,000 นะฮะ
ายคุณวราเทพก็สรุปบอกว่านี่ก็ประมาณเนี่ยประมาณ 93,900 นะครับก็รวมกัน2งวดนี่นะ3งวดแล้วนะครับก็ประมาณสัก
ครับ 3 โครงการนะก็เรียก3โครงการ
200,000 ล้านบาทนะครับก็จะเสนอครม.
ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อตัวเลข200,000 ล้านก็ถ้าก็ใกล้เคียงกับ 260,000 ล้านห่างกัน 60,000 ล้าน
ขาดไป 40,000 ล้านขาดไป 40,000 ล้านนะ 220,000นะครับนะก็เสนอครม.พรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวเลขที่ไม่ก่อนหน้านี้จริงๆวันสองวันที่ผ่านมานี่ก็พาณิชย์ก็เสนอตัวเลขมาอีกตัวหนึ่งนะ
นั่นแหละ ครับ ครับ
ซึ่งห่างกันเยอะเลยนะครับ 43,000 บ้างอะไรบ้างนี่นะโอ้
ครับ
ตัวเลขจากไหนก็ไม่ทราบนะครับนะ
เอาละฮะเราไปเข้าสู่ประเด็นที่เราตั้งเป็นประเด็นคำถามให้กับท่านผู้ชมได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับวันนี้ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมดอนเมืองขาลงรัฐบาลหรือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนอยากจะให้บทเรียนกับทางรัฐบาลนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีคุณผู้ชม
ครับ
ครับ
ด้วยนะครับ
ครับ
มีเรื่องต้องสัมภาษณ์กันอีกสักรอบหนึ่งนะ
<laughs> ยินดีครับ
ครับ
วันนี้เพื่อไทย ประเมินแล้วเหตุที่ แพ้จากประชาธิปัตย์นี่นะมีปัจจัยอะไรบ้างคุณพร้อมพงษ์ฮะ
ก็ปัจจัยที่หนึ่งก็เรื่องระยะเวลาการหาเสียงของคุณแซมยุรนันท์นะครับ
ครับ
ครับ
ก็18วันก็ค่อนข้างจะน้อยไป แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต่างกับคุณอี้แทนคุณซึ่งก็ สมัครตั้งแต่ตอนเลือกตั้งตอนปี54ที่สู้กับคุณเก่งการุณนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งอันที่สองเนี่ยคือผู้ใช้สิทธิ์แต่ผมมองว่าต่ำกว่าเลือกตั้งปี54ก็คือเลือกตั้งปี54ประมาณ 71-72% แล้วก็ครั้งนี้ก็มาใช้สิทธิ์ที่
ครับ
61% ก็หายไปประมาณ
อ๋อ
10% ก็ประมาณกับ
10%
คือหมื่นคนนะครับก็คะแนน
ครับ
ตอนถ้าเทียบเลือกตั้งปี54เนี่ย คุณอี้กับคุณเก่งการุณเนี่ย ได้คะแนนคุณเก่งเนี่ย 38,000 คุณอี้ประมาณ 30,000 นะครับก็ต่างกันประมาณ
ครับ
ครับแสดงว่าที่หายไป
8,000แต่วันนี้
10% เนี่ยคุณพร้อมพงษ์มั่นใจว่าเป็นคะแนนที่จะลงให้กับคุณยุรนันท์ถ้าออกมาใช้สิทธิ์
ผมมองว่าถ้าคะแนนที่หายไปประมาณ 10-11% เนี่ย
ครับ
ถ้ามาลงคะแนนนะครับแบบเหมือนการเลือกตั้งปี54ก็ผมว่าคุณแซมน่าจะชนะนะ
ครับ
ครับ
คือถ้าเทียบกับคุณเก่งการุณที่ข้อมูลที่เรารวบรวมทุก
ครับคุณพร้อมพงษ์บางคนอาจ
ปัจจัยแล้วก็ดูทุกหน่วยเลือกตั้งละ
จะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แหมตอนนี้มาอ้างเรื่อง18วันแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่เลือกคนที่อยู่ในพื้นที่อย่างเช่นคุณพิมชนาเนี่ยเพราะว่านี่คุณพิมชนาบอกว่าถ้าเป็นตระกูลโหสกุลลงคะแนนจะไม่ออกมาอย่างนี้
คือต้องเรียนนิดนึงว่าตอนนั้นก็เราก็ทางให้ทางกทมโดยเฉพาะภาคตะวันออกโซนคุณอนุดิษฐ์ซึ่งเป็นประธานโซนตะวันออกเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าก็มีการคัดตัวผู้สมัครแต่นี้ทางกทมเองก็เห็นว่าถ้าเลือกแฟนคุณเก่งซึ่งเป็นสกอยู่แล้วก็จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่คือบอกว่าถ้ามาลงสสเนี่ยต้องเลือกสกใหม่
ครับ
ครับ
อันนี้จะโดน โจมตีอีกนะครับทีนี้แต่ถ้าเลือกคุณยุรนันท์เนี่ยซึ่งลาออกจากสสบัญชีรายชื่อก็เลื่อนสสบัญชีรายชื่อ
อ่า
ลำดับถัดขึ้นไปเนี่ยก็ ไม่ต้องเสียเงินในการเลือกตั้งอันนี้เราก็ไม่อยากให้เป็นลักษณะว่า
ครับ
ไปเสียเงินภาษีซ้ำซ้อนและถูกโจมตีอีกอันนี้ก็ถือว่า วิธีการเลือกคุณยุรนันท์ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วและผมถือว่าวันนี้คุณยุรนันท์ก็สามารถก็ทำงานได้ดีนะ18 วันได้มา 30,000 นะถือว่าคะแนนไม่ได้ขาลงเหมือนที่หลายคนพยายามจะมองว่าเอ๊ะเป็นขาลงรัฐบาลหรือเปล่าคุณ
ครับ ครับ
นั่นน่ะสิเป็นหรือเปล่าคุณพร้อมพงษ์คิดว่าเป็นหรือเปล่าหรือว่าทางประชาชนเนี่ยต้องการที่จะให้บทเรียนกับทางเพื่อไทย
อี้เนี่ยนะครับผมเรียนว่า ไม่ละครับผมมองว่าไม่ใช่ขาลงรัฐบาลผมยืนยันได้เลยแล้วดูจากข้อมูลและปัจจัยต่างๆวันนี้เราก็ในคณะ ผู้บริหารพรรคก็รวมทั้งแกนนำก็ได้หารือกันและผมก็มีการแถลงข่าวเมื่อเช้าว่าอันนี้ไม่ใช่ปัจจัยคุณอี้แทนคุณถ้าดูการเลือกตั้งปี54นะครับกับการเลือกตั้งซ่อมเขต12เมื่อวันที่16มิถุนายนเนี่ยคุณอี้ก็ได้คะแนนเท่าเดิม
ครับ ครับ
คือคะแนน
32,000 เนี่ยนะ
อาจจะมากกว่าเดิมนิดหน่อย
ความนิยมคุณอี้ เนี่ยก็ 30,000 ก็ 32,000 ก็ต่างเพิ่มขึ้นนิดนึง
ครับ
ก็คือเราต้องเข้าใจว่าฐานที่เป็นของประชาธิปัตย์นะครับซึ่งครองเสียงข้างมากโดยเฉพาะสสรวมทั้งบริหารกทมมาเป็น3สมัยเนี่ยก็เรียกว่าต่อเนื่องกันเกือบ10 ปีนะครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้คะแนนนิยมตรงนี้เป็นฐานจัดตั้งอยู่คือเขาก็เรียกว่าคะแนนไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเลยถ้าคนมาลงคะแนนน้อยคุณอี้มีโอกาส
ครับ ครับ
ได้เปรียบแต่ถ้าลงคะแนนเยอะสมมติว่า
ครับ
10% มาลงเป็น 71 72 มันปี54 ผมว่าคะแนนจะเปลี่ยน
ครับ
ครับ
คุณพร้อมพงษ์ความเป็นเอกภาพของพรรคเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทางประชาธิปัตย์เนี่ยยุทธวิธีที่เขาใช้ก็คือว่าส่งสสลงไปช่วยนะครับอย่างน้อยวันละ2 คนแล้วลงไปทุกวันฮะลงหาเสียงเคาะประตูบ้านตลอดเวลาแต่ในส่วนของทางเพื่อไทยเองเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็อาจจะมีนายกมีหัวหน้าพรรคมีใครต่อใครไปแต่ว่าการลงไปช่วยอย่างเต็มที่อย่างเช่นคนที่มีลีลาในการปราศัยอย่างร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงซึ่งความจริงก็ดูแลโซนฝั่งธนเนี่ยฮะก็อยู่ในจะบอกว่าอานามของกรุงเทพมหานครก็ได้ไม่เห็นมาช่วยหาเสียงอะไรทำนองนี้
ของ คือวันนี้ภารกิจเวลาทำคือเพื่อไทยเองก็มีมติพรรคนะครับในการส่งสสไปช่วยในการเคาะประตูบ้าน
ครับ
ก็ลงกันเกือบ ผมเรียนว่าลงไปเป็นร้อยคนเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับแต่วันนี้ต้องเข้าใจหนึ่งระยะเวลาสั้นอันที่สองที่มีปัญหาต่อเนื่องก็คือปัจจัยของบ้านมีรั้ว แล้วก็ตึกสูง อาคารสูงคอนโดพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้
ครับ
ซึ่งเราก็เวลาสื่อสารไปเคาะประตูบ้านเนี่ยในการสื่อสารหรือนำนโยบายไปที่พบปะในการ พูดคุยกันเนี่ยนะครับอันนี้ค่อนข้างลำบากคือบ้านมีรั้วเนี่ยเข้ายากอยู่แล้วตึกสูงยิ่งเข้ายากเพราะฉะนั้นการที่จะพบปะกับผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ยก็ต้องใช้ช่องทางอื่นซึ่งต่อไปเนี่ยพรรคก็ต้องปรับ
ครับ ครับ คุณ ครับ
ยุทธวิธีรวมถึงปรับนโยบายในการหาเสียงว่าบ้านมีรั้วจะดำเนินการอย่างไร
ครับ
แล้วก็อาคารสูงตึกสูงเนี่ยมันจะเป็นบทเรียนเหมือนกับ
ผลของการทำงานของ ครับ
เราสมัยเลือกผู้ว่ากทมสมัยท่านพงศพัฒน์ลงแข่งกับท่านคุณชายสุขุมพันธ์อันนี้ก็ต้องปรับเหมือนกันเรื่องบ้านมีรั้วตึกสูงเนี่ยต้องเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยคนที่มีเสียงข้างมากโดยเฉพาะการบริหาร ถ้าเหมือนกับรัฐบาลรัฐบาลบริหารเสียงข้างมากก็ส่วนรวมก็ มีเสียงทั่วประเทศพอกทมเนี่ยต้องเข้าใจว่าทางต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าผลงานบางส่วนเนี่ยประชาธิปัตย์เขา ก็มีครองเสียงโดยเฉพาะผู้ว่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะช่วยสนับสนุนทางตัวผู้สมัครได้ด้วยครับ
ครับ การทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาเองมีผลต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ไหมฮะอย่างคุณพิมพ์ชนาเองก็พยายามบอกว่าเนี่ยเพราะมาจากปัญหาเรื่องของการจำนำข้าวนะครับหรือว่าเรื่องข้าวของแพงอะไรเนี่ยรัฐบาล บริหารอย่างนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญหรือเปล่าฮะที่ทำให้แพ้เลือกตั้งด้วย
คือ ผมมองว่า ของรัฐบาลก็มีผลบางส่วนนิดหน่อยนะครับไม่มาก
ครับ
ก็ดูจากฐานคะแนนถ้าถามวันนี้รัฐบาลขาลงหรือไม่เนี่ยก็ดูคะแนนคุณแซมนิรนันท์นะครับว่าตอนนี้ 30,000 เศษถ้าคุณอี้แทนคุณได้
ครับ
32,000 คุณแซมได้10,000 กว่าเนี่ยต้องรัฐบาลขาลงแน่เลย
ครับ
อันนี้ผมตอบได้เลยว่ามันไม่ได้ขาลงถ้าเราเทียบ การเลือกตั้งถ้าเทียบโดย นัยยะทางสถิติเนี่ยก็คือปี54เนี่ยเป็นเกณฑ์ว่าคะแนนคุณอี้กับคุณเก่งการุณเนี่ยก็ห่างกัน
ครับ
8,000 คะแนนจาก 38,000 กับ 30,000 วันนี้คุณแซมก็มาได้คะแนนที่
ครับ
คือลดลงมาเพราะว่าจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย
น้อย
ลดลง
ครับ
แต่ว่าโดยธรรมชาติทั่วไปคนก็พูดถึงเรื่องเวทีเลือกตั้งเนี่ยคุณพร้อมพงษ์เขาบอกว่าจะต้องเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์จะมาใช้สิทธิ์40
นะครับแต่ว่า
50 60 ก็ต้อง make sure ในระดับหนึ่งว่าเราชนะคราวนี้ผมถามคุณพร้อมพงษ์อย่างนี้คุณพร้อมพงษ์ก็คือว่าเอาละเลือกตั้งซ่อมสสที่ปทุมธานีประชาธิปัตย์ก็ชนะซึ่งไม่เคยชนะนานหลายสิบปีมากที่ปทุมธานีมาเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครความจริงเนี่ยพลตำรวจเอกพงศวัสดิ์พงษ์เจริญเนี่ยโพว่านำมาโดยตลอดหรือแม้แต่กรณีของคุณแซมยุรนันท์ถึงแม้โพลจะออกมาบอกว่าคุณอี้เป็นต่อก็ตามทีแต่หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่สามศึกใหญ่ๆเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์ทางเพื่อไทยเนี่ยพอแพ้ประชาธิปัตย์เนี่ยเพื่อไทยจะต้องไปทำการบ้านหนักไหมฮะหรือว่าโอ๊ยผมเรื่องปกติธรรมดาไม่มีอะไรชิวๆอะไรทำนองนี้
ก็ ต้องทำการบ้านครับต้องเรียนจริงก็ที่ผมบอกว่าเราต้องมีการปรับถึง วิธีในการหาเสียงนะครับก็คือเรื่องบ้านมีรั้วคอนโดตึกสูงก็จะสื่อสารอย่างไร
ครับ
ครับ
อันที่สองการทำพื้นที่เนี่ย เราก็การรณรงค์ให้คนมาใช้สิทธิ์เนี่ยอันนี้สำคัญนอกจากทางกกต.ที่มีหน้าที่แล้วนะครับ
ครับ
เราเองนะที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ยต้องรณรงค์ทำอย่างไรจะมีการรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถ้าใช้สิทธิ์มากเนี่ยผมเชื่อว่าคะแนนจะเปลี่ยนถ้าเราดูว่าที่ผมย้อนกลับไปเมื่อปี 54 มีการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยคะแนนออกมา 72% เนี่ยคะแนนต่างกันเลยแล้ววันนี้เรามองว่าวันพอ คนส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะหนึ่งอาจจะเบื่อก็ได้ว่า
ครับ
การเลือกตั้งซ่อมนะไม่ใช่เลือกตั้งใหญ่ และที่สำคัญตอนเลือกตั้งใหญ่เนี่ยคนก็จะตื่นตัวเหมือนเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านมาคนมาใช้สิทธิ์กันเยอะเห็นไหมครับ แล้วก็ ที่ออกมาแล้วก็เลือกทางคุณชายสุมพันธ์หรือท่านพงศพัฒน์คะแนนขึ้นหลักล้านเนี่ยเพราะว่าคนตื่นตัวเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้คนมาตื่นตัวออกมาลักษณะใช้สิทธิ์แบบนี้
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโจทย์หนึ่งที่เพื่อไทยก็ต้องไปเป็นการบ้านในดำเนินการ
ครับ
ครับแล้วเรา
รวมถึงการทำพื้นที่
เอ๊ะเรามองขัดกันหรือเปล่าคุณพร้อมพงศ์กรณีของผู้ว่าเราบอกว่าเลือกตั้งคนมาเยอะนะแต่ว่าครั้งนี้เราบอกว่าคนมาน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะครับคือเรามองว่าคือฐานคะแนนเสียงเนี่ย ผมเรียนว่าต้องเรียกว่าคะแนนที่เป็นฐานจัดตั้งฐานจัดตั้งคือฐานที่มีความนิยมกับพรรคกับยึดโยงกับพรรคประชาธิปัตย์ยึดโยงกับการทำงานของผู้ว่าที่มีกองเสียงเนี่ยความได้เปรียบมันมี
ครับ
นะครับก็เปรียบแล้วเหมือนเอาง่ายว่าถ้ามีรัฐบาลกลางเนี่ยคือเพื่อไทยละ รัฐบาล รองลงมาจากราชการและกทมก็เป็นเมืองหลวงก็รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยก็คือกทมมี50เขตมีสสเยอะนะครับ
ครับ
ก็มากที่สุดในบรรดาถ้าเทียบเป็นจังหวัดเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้คนเวลาเลือกเนี่ย
อืม
ใครที่ครองเสียงการบริหารในพื้นที่เนี่ยเขามักจะได้เปรียบได้รับความนิยมมีฐานอยู่ถ้า
ครับ
ครับ
คนมาใช้สิทธิ์น้อยฐานมันก็จะเปลี่ยนแต่ถ้าคนมาใช้โทษคนใช้สิทธิ์มากเนี่ยฐานจะเปลี่ยนแต่คนใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยคนที่มีฐานอยู่แล้วเขามีความจงรักภักดี
ครับ
มีความนิยมเขาก็ต้องไปใช้สิทธิ์ของเขาก็เหมือนเดิมผมเรียนว่าคุณอี้เนี่ยคะแนนกับปี54ไม่ต่างกันเพิ่มมานิดนึง
ครับ ครับครับเอาละเอาละ
นะครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณพร้อมพงษ์ครับ
แต่ก็เพื่อไทยก็ยังเรียนพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งสองท่านว่าเราจะเดินหน้าต่อไปและก็จะแก้ปัญหาจุดอ่อนนะครับในการที่จะดำเนินการที่จะรับใช้คนดอนเมืองต่อไปนะครับและก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ขาลงนะครับเพราะคุณแซมก็ได้
ครับ ขอบคุณครับ
30,000 เศษๆนะครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณนะ
ก็เราพอใจอยู่ครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณพร้อมพงษ์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
คุณพร้อมพงษ์ก็พยายามที่บอกว่าไม่ใช่ขาลงเพียงแต่ว่าคนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างน้อยถ้าออกมาเยอะกว่านี้ 71-72% เนี่ย คุณแซมยุรนันท์จะชนะแต่อย่างที่บอกนะฮะก็คือว่า
ครับ
ในเวทีศึกเลือกตั้งเนี่ยว่า
ผู้ว่านี่นะในเลือกตั้งผู้ว่านี่นะก็คนมาเยอะคนมาคึกคัก70กว่านะแต่ว่านั่นแหละ
มันจะต้องพร้อมตลอดฮะ ครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าทางนายกคงจะเครียดกันพอสมควรเพราะอย่างที่ว่าเนี่ยคือปทุมธานีเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ปักธงได้ยากมานานมากแล้วฮะ
ครับ อันนั้นเสื้อแดงเขาตอบชัดเจนเขาต้องการที่จะ
โอ้โหนะครับ ครับ
แก้เผ็ด เสื้อแดงเขาแก้เผ็ดนะฮะแต่ว่าจะ
ครับแต่ว่าแหมคือคนบอกจะแก้เผ็ดแก้เผ็ดพอถึงเวลาจริงมันก็ต้องเลือกคนที่ตัวเองไว้ใจที่สุดนั่นแหละแล้วก็มาศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็มาสุดท้ายก็คือเขต
ครับ
12 ดอนเมืองซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนคาดคิดไม่ถึงเพราะอะไรเพราะคุณอี้แทนคุณเนี่ยยอมรับจนกระทั่งนาทีสุดท้ายว่าเขตทหารเนี่ยเข้าไม่ได้เลยคือพยายามขออนุญาตอยู่แต่ว่ายังไม่ได้รับคำอนุญาตให้เข้าไป
ทหารอากาศ ทหารอากาศ
นะฮะเขตทหารอากาศเนี่ยนะครับก็ประเมินคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประเมินก่อนที่ว่าเลือกตั้งบอกยังแพ้อยู่ 3,000 คะแนนเนี่ยคิดดูแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายคะแนนออกมาชนะไป 2,100 เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ผมไม่แน่ใจว่าในแกนนำของประชาธิปัตย์บางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าจะมีจับคะแนนจะออกมาอย่างนี้ด้วยซ้ำไป
นะครับนะเพราะว่าจริงๆถ้าประเมินกันแบบ วิเคราะห์กันแบบคนที่ชำนาญพื้นที่ก็บอกว่าคุณแซมค่อนข้างจะมีโอกาสสูงนะเพราะว่าเป็นพื้นที่เดิมของเพื่อไทย30
ครับ
กว่าปีเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่เคยแทรกเข้าไปได้เลยนะและก็สกก็เป็นของเพื่อไทย
คือเพื่อไทยก็ไปยึดมาได้หลังจากที่ชาติไทยเสียเก้าอี้คุณจนิสตาไง
แต่
ให้เกิดคุณเก่งการุณนี่แหละ
คุณแบมก็มาช่วงสั้นๆนะก็ไม่ถือเป็นกระแสแต่ว่าก็มาตั้งแต่โน่นนะตั้งแต่ประชากรไทยตั้งแต่พลังธรรมอะไรอย่างนู้นนะ
ครับ ครับ
ครับนะ
อ่ะเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเราไปฟังความเห็นของประชาชนบางส่วนแล้วก็ไปฟังฝากฝั่งของประชาธิปัตย์มองอย่างไรประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมดอนเมืองขาลงรัฐบาลหรือต้องการสอนบทเรียนฮะ